จัดเซตให้นักเรียนในมินิคอร์สกันคอร์สนี้นะ เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่มีพร้อมอุปกรณ์ แล้วก็เป็นการสอนสักเบื้องต้นนะ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โคตรคุ้ม มีเครื่องสักไร้สาย มีหมึก มีสีอะไรที่เป็นแบบอุปกรณ์เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆประมาณสัก ห้า หก เจ็ด ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย เออมิมก็ไม่ได้นับเหมือนกันว่ากี่ชิ้น แต่ว่าเบื้องต้นก็จะมีเครื่อง มีหมึก มีหนังเทียม ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีบทเรียนสอนสำหรับมือใหม่ด้วยนะ เป็นการแบบว่าเออรู้จักชั้นผิวหนัง การเรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ การฝึกเดินเส้นอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นการสอนเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะ ถ้าใครสนใจเซตนี้นะ แอดมาที่ ไลน์ แอด IAMMIM แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจมินิคอร์สนะ อันนี้จะราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทั้งอุปกรณ์แล้วก็คอร์สออนไลน์รวมกันในราคานี้เลยนะ ไม่มีบวกเพิ่ม ลืมบอกไปว่าราคานี้เป็นราคาโปรนะ ถ้าไม่รีบลงจะปิดรับแล้วนะคะ จะไม่ได้เปิดรับตลอดนะ เพราะว่าคอร์สนี้มันเป็นมินิคอร์สสั้นๆ ที่มิมรับนักเรียนน้อยๆ เพื่อที่จะมาฝึกมาปั้นกันแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะ ใครมัวลังเลใครช้า มิมปิดรับก่อนนะ